บรรยากาศตอนเช้าเพื่อน FC ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มปล่อยวัวมาแล้วตอนนี้ ปล่อยวัวมาเยอะมากเลย เรามาทันอีกแล้ววันนี้ มาทันเวลาพอดีนั่นเพื่อนฝูงวัวออกมาแล้วตอนนี้ เยอะมากเลย ออกไปแล้วตอนนี้ กำลังเดินเข้าไปใน ข้ามถนนมาแล้วเพื่อนตอนนี้กำลังเดินข้ามถนนแล้ว เยอะมากเลยเพื่อน รถก็วุ่นวายเต็มไปหมดนะตอนนี้ เดินเข้าไปในป่าแล้วตอนนี้กำลังเดินข้ามถนนเข้าไปในป่าแล้ว เรามาทันเวลาพอดีนะเพื่อน ชาวบ้านกำลังปล่อย วัวออกไปเลี้ยงในป่านะเพื่อนเดี๋ยวเราตามไปดูในป่าเลยเนาะ เยอะมากเลย <laughs> ท่าน ไปกินฟางเขาหมดแล้ว <laughs> กินข้าวนานจัง <laughs> กินข้าวนานจัง <laughs> กิน1 ชั่วโมงเลย <laughs> ออกมาช้าคนถ่ายมารอ1 ชั่วโมงแล้ว โอ้ ลงยากนิดหนึ่งน้องเพื่อน
อ้าวตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
เอ้า มาอ้าปากรอเลย หมามาด้วยวันนี้ มีหมาตามมาด้วยวันนี้ เข้าไปแล้วครับเดินเข้าไปในป่าแล้วตอนนี้ โอ้ย เยอะจริงๆนะเพื่อน มาเลี้ยงตามป่าแบบนี้นะเพื่อนข้างๆทาง เป็นวัวฝูงใหญ่นะเพื่อน อาจจะดูมืดนิดนึงเพราะว่า ต้นไม้เยอะเนาะตรงนี้ มา2 วันแล้วไม่เจอน้องเพื่อน เรามาผิดเวลาเนาะวันนี้เรามาถูกเวลาแล้วตอนนี้ มารอนานกันน้องเพื่อนกว่าจะ เห็นเนาะ คิดว่าไม่มาแล้วมารอ1 ชั่วโมงแล้วเพื่อน คิดว่าชาวบ้านจะไม่มาเลี้ยงวันนี้ รอนานเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงป่าแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยเนาะ โอ้โหเดินเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยเป็นฝูงใหญ่เลย นั่น ค่อยๆเดินกินไปเรื่อยๆ <laughs> เยอะมากเลยเพื่อน เป็นฝูงใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราตามไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งเนาะ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงเพราะว่าใช้กล้องธรรมดานะเพื่อน เดินเร็วมากเลยวัวเราเดินเกือบไม่ทัน ออกมาก็เดินเร็วเลยเนาะ โอ้โหมายืนกองกันอยู่ตรงนี้เหรอ เป็นการเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติเดินเพื่อน FC ตอนนี้เราก็มาอยู่ในป่าเนาะเพื่อน ข้างทางตรงนี้เป็นที่โล่งเนาะเพื่อน ชมบรรยากาศการเลี้ยงวัวเนาะเพื่อน ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ใหม่เนาะที่เข้ามาเนาะ ตอนนี้ ช่องของเราเน้นบรรยากาศการเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติเนาะเพื่อน ก็จะเป็นบรรยากาศ ประมาณนี้เนาะตามบ้านนอกของเรา การเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติ ชาวบ้านก็จะออกมาเลี้ยง ประมาณสายๆเนาะตอนเช้าก็ทำธุระตามบ้านเสร็จก็กินข้าวกินปลาเสร็จก็ สายๆก็ออกมาเลี้ยงแบบนี้เนาะเพื่อน เป็นภาพบรรยากาศ ตามธรรมชาติตามบ้านนอก ตามป่าข้างทางเนาะเพื่อน ตรงนี้เป็นป่าโล่งกว้างเนาะเพื่อนเป็นที่โล่งกว้าง ชาวบ้านจะมาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวตรงนี้เยอะมากเนาะเพื่อน ฝั่งนู้นก็จะมีควายเนาะเพื่อนมองไปก็จะเห็นควายนอนอยู่เนาะ ฝั่งนู้น มองไม่อาจจะมองไม่เห็นเนาะเพื่อนมันไกลนิดนึงเนาะ ควายอยู่แถวนั้นเยอะเหมือนกันเนาะนู่น เสียงชาวบ้านเต็มไปหมดเลยเพื่อนมาเลี้ยงควายเลี้ยงวัว คนเยอะเนาะเพื่อนวัวหลายเจ้าของเจ้าของหลายคนเนาะวันนี้ ควายก็จะอยู่ข้างในฝั่งนู้นอีกเนาะเพื่อน ตรงนี้เยอะมากเพื่อน วัวควายเยอะมาก นี่ เป็นภาพบรรยากาศ ฝูงวัวกำลังกินหญ้าอยู่เนาะเพื่อน นุ่น อยู่ข้างในป่าตรงนั้นก็มีเนาะ ข้างๆป่าเนาะข้างๆต้นไม้ ตรงนี้โล่งมากเพื่อนเป็นที่โล่งกว้างมากเลย ตรงนี้จะเป็นป่าเนาะไม่ใช่ป่าเนาะเพื่อน เป็นที่โล่งๆตรงนี้ เป็นพื้นที่ข้างๆป่าเนาะ จะเป็น ข้างถนนเนาะเพื่อนจะเป็นที่แบบ ว่างๆตรงนี้เป็น ที่เขาขุดทำถนนเนาะเพื่อนแล้วก็จะลึกนิดนึงเนาะ ชาวบ้านก็จะมาเลี้ยงข้างๆป่ารอบทางตรงนี้ เป็นช่วงหน้าฝนก็จะหาที่เลี้ยงยากนิดนึงเนาะชาวบ้านจะมาเลี้ยงตรงนี้ จะมากองกันอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนเยอะมากเลย ให้วัวเขาเดินออกกำลังกายเดินเล่นไป ตามธรรมชาตินะเพื่อน บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนตรงนี้ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะต้นไม้เยอะ ต้นไม้บังนิดหนึ่ง โอ้โหชาวบ้านมาหลายคนมาก วัวกำลังกินหญ้าอยู่ตอนนี้ ให้อยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งไล่ไฟ <laughs> เต้าอะไร <laughs> ให้กินตรงนี้นานนิดนึงเนาะตรงนี้ จะมีหญ้าเยอะนิดนึงเนาะ ป่าข้างทางเพื่อน โอ้ย เยอะมากเลย นั่นมีควายนอนอยู่ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศไปรอบๆก่อนเนาะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพื่อน ตรงนี้มืดนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าร่มไม้เนาะเพื่อนเป็นร่มไม้ เยอะเนาะเพื่อน ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะเพื่อน สำหรับการเข้ามารับชมเนาะ ทั้ง FC เก่าและก็ใหม่เนาะเพื่อน ดูคลิปจบแล้วก็ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องวิถีชีวิตบ้านนอกด้วยนะครับเพื่อนๆ เราจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเรื่อยๆเนาะเพื่อน วัวก็เดินไปไกลแล้วเนาะเพื่อนตอนนี้ เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ